สนามข่าว 101
โดยประกันเศรษฐีรีไทร์สีเด้งจากไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต โทร 02 203 5588 อายุมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้น ด้วยแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมโสม ซิสเทมมาซูเปอร์สไปรัลพลังขนแปรงบิดเกลียวหมุน
ครับกลับมาคุยกันนะครับในช่วงที่ 3 ของสนามข่าว 101 นะครับ
ครับ
พูดถึงเรื่องของการน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับมาปรับใช้ในชีวิตจริงๆของเราเองทั้งในแง่ส่วนตัวทั้งในแง่ของการทำงานต่างๆเนี่ย ก็มีคำถามเอ๊ะตกลงสิ่งที่พระองค์ได้สอนไปเป็นพระบรมราโชวาทไว้เนี่ยซึ่งมีทั้งเรื่องสังคมเรื่องบ้านเมืองเรื่องการพัฒนาตนเองเนี่ยนะครับเรานำมาใช้กัน
อืม
อย่างแท้จริงมากน้อยแค่ไหนแล้วมันเอามาใช้ได้ในองค์กรได้ด้วยไหมการปรับปรุงพัฒนาตัวเองนะครับเป็นอย่างไรตรงนี้นะครับเราจะไปพูดคุยกันในเรื่องนี้กันนะครับการน้อมนำพระบรมราโชวาทเพื่อพัฒนาตนเองและองค์กรของเราเนี่ยนะครับกับรองศาสตราจารย์ดร.วิชัยอุตสาหจิตคณบดีคณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปรเมศคุณเกศิษฐ์แล้วก็ผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับอย่างที่เราทราบกันนะครับในหลวงเราท่านเองก็มี แนวคิดมีพระบรมราโชวาทมีหลายเรื่องหลายราวที่สอนเรานะครับทั้งจากการทำเองจากการที่พระองค์เนี่ยได้ พระราชทานพระบรมราโชวาทไว้แต่คำถามก็คือว่าเราชอบพูดกันว่าเราจะน้อมนำ แนวความคิดพระราชดำริของท่านหรือเอาพระราชดำรัสของท่านมาปรับใช้แต่จริงๆแล้วเนี่ย ก็มีคำถามว่าเอ๊ะสิ่งที่ท่านพูดสิ่งที่ท่านตรัสมาเนี่ยมันเอามาใช้ได้ในชีวิตประจำวันด้วยกลวิธีอะไรยังไงอาจารย์พอจะมีเรื่องประเด็นแบบนี้มาแนะนำกันไหมครับ
ครับ ครับครับขออนุญาตนำเรียนท่านผู้ฟังแล้วก็คุณปรเมศและคุณเกศิษฐ์นะครับว่า
ครับ
คือผมเองก็เป็นประสบนิกรคนหนึ่งซึ่งก็ได้มีโอกาสเรียกว่าอ่านพระราชดำรัสและพระบรมราโชวาทอยู่บ่อยๆนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าโดยส่วนตัวผมศึกษาทางด้านเรื่องของ พฤติกรรมของมนุษย์นะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานต่างๆนี่ก็ต้องเรียนให้ทราบว่า
ฮะ
ยิ่งมีโอกาสศึกษานี่ยิ่งได้รับรู้ครับถึงเรื่องที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานให้กับเราไม่ว่าจะเป็นพระราชดำรัสหรือพระบรมราโชวาทนี่ต้องบอกว่า สอดคล้องกับแนวทางเรื่องของการศึกษาในเรื่องของการพัฒนาตนเองพัฒนา ทีมงานพัฒนาองค์กรอย่างยิ่งเลยครับ
ครับ
ตั้งแต่ถ้าเราดูตั้งแต่พระปฐมบรมราชโองการนะครับตั้งแต่ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2493 เราจะเห็นเลยว่าพระองค์ท่านพระราชทาน พระปฐมบรมราชโองการว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามอันนี้ต้องบอกว่าเป็นพระบรม ราโชวาทที่สอนพวกเรานะครับว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีความเป็นธรรม
ครับ
นะนั่นหมายความถึงคนที่ทำงานหรือว่าจะเป็นผู้นำหรือว่าคนที่อยู่ในองค์กรหรืออยู่ในสังคมต่างๆเนี่ย
ฮะ
ข้อที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีความเป็นธรรม นะก็คืออันนี้ผมถือว่าเป็น
อืม
จุดเริ่มต้นของการที่เราจะมาพิจารณาว่าเราจะทำงานอย่างไร
ครับ
ให้ได้ความสำเร็จเนี่ยนะครับ
อืม ฮะ
งั้นไม่ว่าคุณเป็นหัวหน้าอยู่ในองค์กรอยู่ในสังคมอยู่ในชุมชนต่างๆเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องให้ความเป็นธรรม
อืมอันนี้เป็นหัวใจเลยนะครับอาจารย์เรื่องความเป็นธรรม
นะครับ นี่เป็นหัวใจเริ่มต้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่พระปฐมบรมราชโองการนี้ก็พระองค์ท่านก็พระราชทานสอนเราละ
ครับ ฮะ
ครับ
ครับ
นอกจากนี้ผมยังมองในเรื่องของ การเอามาปรับใช้เนี่ยนะครับผมอาจจะมองเป็นประมาณสัก3ระดับนะครับ
ฮะ
ครับ
ตั้งแต่เรื่องของตัวเราเองนะครับเรื่องของการทำงานเป็นทีมร่วมกับผู้อื่นแล้วก็เรื่องของการที่เราจะพัฒนาองค์กร
อืม
3 ระดับก็คือระดับบุคคลระดับทีมแล้วก็ระดับองค์กร
อืม
ครับ
ก็ต้องบอกว่าผมได้โอกาสอ่านเป็นประจำทุกวันนี้ต้องเรียนให้ผู้ฟังแล้วก็คุณปรเมศคุณเกศิษว่าผม เล่น Facebook อยู่นะครับแล้วผมก็จะได้มีการโพสต์พระบรมราโชวาทหรือพระราชดำรัสเนี่ยคือเช้าหนึ่งผมจะโพสต์1องค์เพื่อที่จะเหมือน
อืม
เผยแพร่แล้วก็เตือนสติตัวเองนะครับว่าเราจะเริ่มวันด้วยมงคลชีวิตนะเราจะน้อมนำสิ่งที่พระองค์ท่านพระราชทานให้เราแล้ว
ครับ
อืม
ก็ค้นพบว่าในทุกๆวันก็จะมีเรื่องราวซึ่งเราสามารถจะเรียนรู้และเอาไปประยุกต์ใช้ได้เสมอนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างเรื่องของการพัฒนาตนเองอย่างเงี้ยครับพระองค์ท่านก็จะพระราชทานไว้มากมายพอสมควรนะครับเอาตั้งแต่อันแรกพระองค์ท่านบอกว่าเป็นพระบรมราโชวาทที่ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะครับของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านบอกว่า เป็นเรื่องของความคิดนะครับความคิดนั้นเป็นแม่บทใหญ่ของการพูดและการกระทำ
อืม
อืม
เพราะกิจที่จะทำคำที่จะพูดทุกอย่างล้วนสำเร็จมาจากความคิดการคิดก่อนพูดและก่อนทำจึงช่วยให้บุคคลสามารถยับยั้งคำพูดที่ไม่สมควร หยุดยั้งการกระทำที่ไม่ถูกต้อง
อืม
นะครับอันนี้เป็นพระบรมราโชวาท
ครับ
ทีนี้สิ่งที่ผมเอามาคิดในมุมมองเชิงพฤติกรรมศาสตร์เนี่ยต้องบอกว่า มีการศึกษาเขาบอกว่าเวลาที่เราจะแสดงพฤติกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมาจากความคิดความเชื่อเป็นตัวตั้งต้น
อืม
ครับ
งั้นสิ่งที่พระองค์ท่านพระราชทานก็คือเตือนสติเราว่าถ้าเราปรับความคิดความเชื่อให้เหมาะสมนะครับเราก็จะมีพฤติกรรมที่เหมาะสมตามไปด้วย
อืม
ซึ่งนี้ถือว่าสอดคล้องนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เตือนสติเรานั้นเราจะบอกว่าไม่เป็นไรแค่คิดนะเราอาจจะบอกว่าก็ปล่อยไปคิดไปอะไรที่มันอาจจะดู
ครับ อืม
ไม่ค่อยดีนักแค่คิดยังไม่ได้ทำแต่
ครับ
ฮะ
สิ่งที่พระองค์ท่านบอกว่าไม่ได้นะครับเพราะว่ามันก็สอดคล้องกับแนวคิดทางพฤติกรรมศาสตร์นะครับว่าแค่คิดก็ไม่ได้เพราะ
อืม
ฮะ
ว่ามันเป็นแม่บทใหญ่
อืมเอ๊ะอาจารย์
ของสิ่งที่จะส่งผลต่อ
แบบนี้ใช่ที่เขาบอกว่าความคิดมันกำหนดพฤติกรรมของมนุษย์เราใช่ไหมฮะ
พฤติกรรม ต้อง ใช่ครับ
อ่าอืม
ถ้ามองในเชิงพฤติกรรมศาสตร์เขาบอกความคิดมันก็จะทำให้เราเกิดความเชื่อพอความเชื่อไปส่งผลต่อค่านิยมในการดำเนินชีวิต
ครับ ฮะ
ค่านิยมส่งผลต่อทัศนคติ
ครับ
มันก็จะเดินทางไปเรื่อยๆนะทัศนคติสุดท้ายเป็นผู้กำกับการแสดงเลยครับสั่งพฤติกรรมแสดงออก
อืม อืม
action ทันที
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันไปถึงแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นความคิดความเชื่อจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ
ครับ
พระองค์ท่านก็เตือนสติเรา
ฮะ
ครับ
ครับ
คราวนี้เราลองไปมองในเรื่องของการทำงานกับผู้อื่นก็ได้นะฮะสมมติพอเราบอกว่าเราดูตัวเราละเราต้องพัฒนาตัวเราอย่างการทำงานเป็นทีมนี่พระองค์ท่านก็พระราชทานไว้เยอะนะฮะท่านบอกว่า
อืม
อันนี้เป็นพระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก็พระองค์ท่านพระราชทานว่าการจะทำงานให้มีประสิทธิผลและให้ดำเนินไปโดยราบรื่นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำด้วยความรับผิดชอบอย่างสูง
ครับ
ไม่บิดเบือนข้อเท็จจริงไม่บิดเบือนจุดประสงค์ที่แท้จริงของงานสำคัญที่สุดต้องเข้าใจความหมายของคำว่าความรับผิดชอบให้ถูกต้อง
ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เตือนเราครับว่าเวลาเราทำงานเป็นทีมเนี่ยเราจะต้องทำงานร่วมกับคนหลากหลายมากมาย
อืม
ครับ
นั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องเรียกว่ารู้บทบาท
อืม
รู้บทบาทของตัวเองแล้วก็มีความรับผิดชอบในบทบาทที่ตัวเองได้รับมอบหมาย
ฮะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งที่พระองค์ท่านพระราชทานก็คือข้อเท็จจริงครับ
ครับ
ถ้าคุณประเมศคุณเกศลองพิจารณาดูทุกวันนี้เรามีปัญหายุ่งยากไม่ว่าจะในระดับองค์กรหรือระดับชุมชนหรือสังคมต่างๆเนี่ย
อืม
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าการที่เราไม่เอาข้อเท็จจริงมาคุยกัน
อืม
นะมีการบิดเบือนนะฮะวัตถุประสงค์มีการบิดเบือนข้อเท็จจริงในการทำงานร่วมกัน
ครับ
นะฮะบางทีก็เกิดอาการที่เรียกว่าพูดจริงครึ่งนึงไม่จริงครึ่งหนึ่งนะก็ทำให้เป็นบ่อเกิดของปัญหามากมาย
อืม
นะไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยนะครับ
ครับแล้วต้องบอกว่าที่ผ่านมาเวลาที่เราเกิดวิกฤตเกิดปัญหาหรือเกิดอะไรที่เป็นลักษณะของความได้ทุกข์ได้ยากต่างๆเนี่ยพระบรมราโชวาทของพระองค์ท่านเนี่ยจะถูกหยิบยกขึ้นมาเตือนสติคนไทยเสมอเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความสามัคคีด้วย
เป็นพระท่านก็เตือน ใช่ครับ ถูกต้อง
อืม
นะมันพระองค์ท่านก็จะเน้นย้ำว่าคือ มีการพระองค์ท่านพระราชทานเป็นพระราชดำรัสนะครับ
ครับ
ตอนที่วันเฉลิมพระชนม์เมื่อปี 2533 นะฮะพระองค์ท่านบอกว่าต่างคนต่างมีหน้าที่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทำเฉพาะหน้าที่นั้น
อืม
อืม
นะเพราะว่าถ้าคนใดทำหน้าที่เฉพาะของตัวโดยไม่มอง ไม่แลคนอื่นเนี่ยงานก็ดำเนินไปไม่ได้เพราะว่าเหตุของทุกงานเนี่ยจะต้องพาดพิงกันจะต้องเกี่ยวโยงกัน
ครับ
อืม
ซึ่งก็หมายความถึงเรื่องของการที่เราต้องสามัคคีการที่เราจะต้องมอง ส่วนรวมด้วยใช่ไหมครับไม่ใช่ทำเฉพาะในส่วนของเราแล้วไม่สนใจว่าจะไปเกี่ยวข้องหรือไปกระทบกับใคร
อืม
ครับ
มากน้อยแค่ไหน
เอ๊ะแล้วอย่าง เรื่องของการพัฒนาองค์กรล่ะครับอาจารย์ช่วยยกตัวอย่างพระบรมราโชวาทที่พระองค์ได้พูดแล้วเราสามารถนำไปปรับปรุงองค์กรบริษัทหรือที่ทำงานของเราได้
ครับ ผมอาจจะลองมองตั้งแต่จุดเล็กๆก่อนเลยนะครับเพราะว่าผมเคยได้ยินแต่นี้ยังหาค้นหาไม่เจอนะครับว่าเป็นพระราชดำรัสตอนไหนแต่ว่าได้ยินคำว่าต้องระเบิดจากข้างใน
ครับ ครับ อืมอืม
อืม
นะครับอันนี้คำว่าต้องระเบิดจากข้างในเนี่ยผมมองว่าในองค์กรอันนี้ก็สำคัญมาก
ฮะฮะ
คือบางครั้งเราอาจจะมองว่าองค์กรเอกชนเนี่ยบางครั้งเราสามารถที่จะเขาเรียกว่าเริ่มต้นมาจากการที่ผู้บริหารสามารถจะสั่งการได้เลยนะครับในการที่จะทำนู่นทำนี่ปรับเปลี่ยนองค์กรพัฒนาองค์กรต่างๆแต่ในความคิดความเชื่อของผมแล้วก็จากการที่ได้ศึกษาเนี่ยนะครับค้นพบว่าความสำเร็จ
อืม
ที่จะเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนมันต้องระเบิดจากข้างในจริงๆ
อืม
อืม
หมายความว่าคนโดยส่วนรวมในองค์กรเนี่ยต้องเข้ามามีส่วนร่วมครับ
อืม
หมายความว่าเขาต้องเข้ามาคิดเข้ามาเห็นความสำคัญว่าทำไมเราจึงต้องมีการพัฒนาองค์กรในด้านนู้นด้านนี้
อ่า
ต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการวินิจฉัยวิเคราะห์อาการขององค์กรเจ็บป่วยตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะไม่งั้นก็จะกลายเป็นว่าก็ทำไปโดยที่เราไม่เข้าใจเราไม่ฮะ
เอ๊ะอาจารย์ครับ คำว่าระเบิดจากข้างในนี่ถ้าแปลกันแบบง่ายๆก็คือเริ่มต้นที่ตัวเราเองหรือว่าในองค์กรของเราเองก่อน
ครับ ถูกต้อง
นะฮะ
คือเริ่มต้นจากจุดเล็ก
ฮะอืม
ครับ
ๆครับจากจุดที่อาจจะเรียกว่าเป็นระดับไมโคร
ฮะ ครับ
ก็คือแก้ปัญหาเฉพาะที่เป็นจุดเล็กๆในแต่ละส่วนที่มารวมตัวกันเป็นจุดใหญ่เนี่ยครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าไม่ได้มองภาพรวมพระองค์ท่านจะทรง
ครับ อืม
สอนให้เรามองภาพรวมแมคโครนะฮะยกตัวอย่างเช่นพระองค์ท่านบอกว่าถ้าเราปวดหัว เราคิดอะไรไม่ออกงั้นเราต้องแก้อะไรก่อนแหละฮะพระองค์ท่านก็บอกว่าก็ต้องแก้อาการปวดหัวก่อน
อืม
อืม
นะเพราะว่าเราไปทำอะไรใหญ่ๆเลยแต่ว่าเราไม่แก้อาการปวดหัวเนี่ยเราก็จะคิดอะไรได้ไม่เต็มที่นะหรือพระองค์ท่านทรงพระราชทานว่าอย่างสมมติว่าถ้าเราจะ ปรับปรุงบ้านของเรา
ครับ
นะครับองค์ท่านก็บอกว่าจะทำแบบรื้อทั้งหมดก็ไม่เห็นด้วย
อืม
นะเพราะบ้านเราอยู่ตรงนั้นเนี่ยผุก็ต้องค่อยๆค่อยๆทำนะเพราะว่าถ้ารื้อบ้านเลยเนี่ยแล้วจะไปอยู่ที่ไหนไม่มี
อืม
อืม
ที่อยู่สมมตินะฮะก็หมายความว่าพระองค์ท่านก็จะให้ดูภาพใหญ่ด้วยแต่ว่าเวลาเราจะแก้ไขเนี่ยเราเริ่มจากจุดเล็กๆในจุดที่เราทำได้ครับ
ครับ ฮะ เออแหมพูดถึงเรื่องรื้อบ้านเรื่องบ้านผุอะไรต่างๆเนี่ยก็นึกถึงสถานการณ์ปัจจุบันนะครับอาจารย์ที่ว่าเรากำลังช่วยกันออกแบบประเทศกันใหม่ด้วย
อืม
การปฏิรูปเนี่ยตรงนี้เราจะสามารถหยิบยกน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระองค์มา ใช้เป็นหลักในการปฏิรูปประเทศได้ตรงไหนยังไงได้บ้างครับอาจารย์ครับ
ครับผมมองว่าโอ้มีเยอะมากเลยฮะก็ยกตัวอย่างเช่นท่านบอกว่า ขอให้ทุกคนระลึกว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยมีทางที่จะแก้ไขได้
ครับ
อืม
ถ้าแก้คนเดียวไม่ได้ก็ช่วยกันคิดช่วยกันแก้หลายๆคน
อืม
ครับ
ฮะ
หลายๆทางด้วยความร่วมมือปรองดองกัน
ครับ
นะปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นจักได้ไม่กลายเป็นอุปสรรคขัดขวางและบ่อนทำลายความเจริญและความสำเร็จของงาน
ฮะ
นะผมเชื่อว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเราสิ่งที่เรากำลังจะทำใช่ไหมครับ
ฮะ
นอกจากนี้ยังมีที่พระองค์ท่านบอกว่า เมื่อมีโอกาสและมีงานให้ทำควรเต็มใจทำโดยไม่จำเป็นต้องตั้งข้อแม้หรือเงื่อนไขอันใดไว้ให้เป็นเครื่องกีดขวาง
อืม
นั้นคนที่ทำงานได้จริงๆนั้นไม่ว่าจะจับงานสิ่งใดย่อมทำได้เสมอถ้ายิ่งมีความเอาใจใส่มีความขยันซื่อสัตย์สุจริตก็ยิ่งจะช่วยให้ประสบความสำเร็จในงานที่ทำสูงขึ้น
อืม
อันนี้อาจจะเอาไปมองในเชิงของการที่ต้องให้คนที่เข้ามาช่วยกันคิดนะในการที่จะซ่อมแซมบ้านเมืองของเรานี่นะครับก็ทำอย่างเต็มที่นะครับด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเราเอาความจริงมาคุยกันเราช่วยกันขบคิดนะฮะแล้วก็
ฮะ อืม อืม
เราใช้ก็เรียกว่าเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจที่เราอยากเห็นประเทศชาติของเราเนี่ยมี
อืม
ความสงบนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่าไปตั้งข้อแม้ด้วยใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็คือ ใช่ครับ
ฮะ
อื
ฮะ
ต้องใช้ความซื่อสัตย์สุจริตนะ
ฮะ
ครับ
ครับความตั้งใจดีครับ
ครับในมุมมองของอาจารย์ส่วนตัวแล้วจากที่ได้เคยศึกษาแล้วก็รวบรวมมานี่มีพระบรมราโชวาทองค์ไหนที่ ประทับใจที่สุด ช่วยบอกกับเราแล้วก็บอกเหตุผลด้วยว่าทำไมครับ
โอ้โหอันนี้เป็นคำถามที่ยากมากครับ
<chuckles>
เพราะว่าต้องเรียนว่าผมก็คือในหลายๆองค์ของพระบรมราโชวาทและพระดำรัสเนี่ยจะให้ข้อคิดเสมอเลยครับ
ครับ
แล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยผมอาจจะขออนุญาต
อืม
ยกองค์นี้แล้วกันนะครับเพราะว่าพระองค์ท่านพระราชทานเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
เรื่องของความพอเพียงนะครับ
ครับ
ครับ
ใน วันที่ 4 ธันวาคม 2541 นะครับพระองค์ท่านพระราชทานว่าคนเราถ้าพอใจในความต้องการก็มีความโลภน้อย
อืม
เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อยถ้าทุกประเทศมีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียงหมายความว่าพอประมาณไม่สุดโต่ง
ครับ
ไม่โลภอย่างมากคนเราก็อยู่เป็นสุข
อืม
อันนี้เป็นองค์ที่ต้องบอกว่า ทำให้ผมได้สติมากเลยนะครับเพราะว่า
อืม
ในท่ามกลางสภาวะความผันผวนในสังคมแล้วก็สภาพความเป็นอยู่ของคนในปัจจุบันที่เร่งรีบแล้วก็ถูกกดดันเนี่ย
ครับ
บางทีเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยแล้วเราไม่มีความสุขเอ๊ะ
อืม
ฮะ
เพราะอะไรเราหามาเราพยายามหารายได้แต่เรารู้สึกว่าเราก็ยังไม่มีความสุขนะครับเราก็รู้สึกทำไมไม่ค่อยจะพอเพียงกับการดำเนินชีวิตของเรานะเราก็ไปค้นว่าเอ๊ะเราต้องหามากขึ้นไหมแต่ในความเป็นจริงแล้วพอเราได้ศึกษาเราจะรู้เลยว่าขอเพียงเราใช้น้อย
อืม ครับ
อย่างเหมาะสมเนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าต้องเบียดเบียนตัวเองหรือ
อืม
อืมอืม
ขาดแคลนขัดสนไม่ใช่แต่ถ้าเราพอใจในความต้องการเนี่ยพระองค์ท่านทรงลึกซึ้งมากคืออยู่ที่ความต้องการเลยครับ
ฮะ ฮะ อืม
ถ้าเราพอใจความโลภมีน้อยเนี่ย
ฮะ
ต้องบอกว่าความโลภนี่คือบ่อเกิดของปัญหาของโลกเลยนะครับ
ฮะ
ครับ
พอทุกคนมีความโลภปุ๊บนี้โอ้โหปัญหามันมากมายเหลือเกินท่านทรงเตือนสติแล้วก็
ฮะ
เรียกว่าให้เราตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะพอเราพอใจในสิ่งที่เรามีเนี่ยความสุขเกิดขึ้นทันทีเลยครับ
ฮะเอ๊ะอาจารย์ครับอย่างที่อาจารย์ง่ายกรุณาเล่ามาเนี่ยแล้วก็มีการยกถึงพระบรมราโชวาทพระราชดำรัสของในหลวงเราเนี่ยนะครับ
ครับ
คือถ้าเราดูจากชีวิตการทำงานของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับตั้งแต่ครองราชย์มาเนี่ย60กว่าปีเนี่ยโอ้โหมีอะไรที่ถือเป็นองค์ความรู้เยอะมากเลยตรงนี้ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเขามีการ
ครับผม
รวบรวมมีการหยิบยกคำสอนต่างๆมาเป็นเรื่องเป็นราวไหมครับเป็นหมวดเป็นหมู่อะไรบ้างหรือเปล่าอาจารย์
ครับเท่าที่ทราบนะครับผมคิดว่าทุกมหาวิทยาลัย
ฮะ
โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยของภาครัฐนี่นะครับก็น้อมนำนะครับแล้วก็สังเกตว่าจะมีหน่วยงานหรืออาจจะมีเป็น
ฮะ
เรียกว่าสถานที่ที่รวบรวมองค์ความรู้ทางด้านนี้นะครับเผยแพร่ตัวอย่างอย่างที่นิด้านะครับ
ฮะ ฮะ
ครับ
องค์กรที่ผมทำงานอยู่นะครับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เรามี เรียกว่าเป็น หน่วยงานหนึ่งนะครับที่ศึกษาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
นะครับ
อืม
เพื่อที่จะเผยแพร่แต่นี้ของเราก็จะศึกษาในเชิงของการนำมาใช้พัฒนาประเทศในด้านต่างๆอย่างผมอยู่ที่คณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับเราก็จะมีเรื่องของการน้อมนำมุมมองในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาใช้ในการพัฒนาคน
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีรวบรวมไว้ทำเป็นหนังสือเผยแพร่นะครับแล้วก็มีเรื่องของบทความวิจัยแล้วก็เอามาใช้ในการ
อ่า
ลองปฏิบัติจริงใน การทำงานของเรา รวมไปถึงการลงพื้นที่นะครับก็ผมเชื่อว่ามีครับ
ครับ
มีแน่นอนฮะ
อืม
อาจารย์ครับเมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าใน Facebook ของอาจารย์เนี่ยจะมีการ
ครับ
โพสต์แล้วก็ยกพระบรมราโชวาทของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับทุกวันทุกวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่เลยครับทุกเช้า
คุณผู้ฟังถามมาเอ๊ะจะไปตามได้ยังไงอาจารย์ครับเผื่อว่า สนใจเรื่องแบบนี้นะครับจะได้ไปติดตามกันทุกวัน
อ๋อ อันนี้จริงๆแล้วใน Facebook ของผมนี่เผอิญไม่เปิด Public นะครับแต่ว่า
อ๋อ
อืมครับ
ก็สามารถจะลอง add มาได้แต่ว่าถ้าพูดถึง
ฮะ
ในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยผมเชื่อว่ามีเราสามารถ
ฮะ
search ได้เยอะแยะมากมายเพราะว่าผม
อืม
search เข้าไปในยกตัวอย่างอย่าง Google เนี่ยครับ
ฮะ
ก็ต้องบอกว่าโอ้โหมีพระบรมราโชวาทเยอะแยะมากมายเพราะว่าหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยก็น้อมนำแล้วก็เผยแพร่อยู่อะครับ
ครับ
ครับ
อืม
เพียงแต่แค่เรา search เข้าไปเจอเยอะแยะมากมายเลย
อืม ครับอ่า
ครับแล้วล่าสุดเนี่ยทางรัฐบาลเองก็ทำเป็นแอปพลิเคชันด้วยนะครับรวบรวมพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ลอง
ใช่
search หาดูได้ในระบบปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Android เอยเป็น iOS มีให้โหลดนะใช่ไหมครับ
ครับครับ
อืม
ครับผม
ถูกต้อง
แล้วครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับสำหรับข้อมูลดีๆที่นำมาแบ่งปันกันในวันนี้ครับ
ครับ
ครับด้วยความยินดีครับ
ครับสวัสดีครับรองศาสตราจารย์ดรวิชัยอุตสาหจิตนะครับคณบดีคณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นิด้านะครับวันนี้เราคุยกันเรื่องที่ดีมากเลยนะครับการน้อมนำพระบรมราโชวาทเพื่อพัฒนาตนเองและองค์กรนะครับ
อืม ครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องดีๆที่หยิบยกมาฝากกันเพื่อที่จะต้อนรับกันเข้าสู่วันพ่อวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ
ครับ
สนามข่าว101
โดยประกันเศรษฐีรีไทร์สีเด้งจากไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต โทร 02 203 5588 อายุมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้น ด้วยแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมโสม ใหม่ แปรงสีฟันซิสเทม มาซูเปอร์สไปรัลเพิ่ม 2 ขนาด Compact และ XL เพื่อตอบรับทุกขนาดช่องปาก